ครับว่ากันต่อเลยนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ใช้คำสั่ง if นะครับมาช่วยในการเขียนโปรแกรมของเรานะครับ เพื่อให้ตัว วงจรของเรานะครับ แสดงผลตามปุ่มกดของของผมนะครับ ว่ามีการกดปุ่มแล้วหรือยังนะครับ ดูนะครับ ถ้ามีการกดปุ่มก็ นะครับ จะมีการกดปุ่มแบบนี้นะครับ เดี๋ยว การทดลองนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอา การแสดงผล output ที่เป็นดิจิตอลนะครับ ที่เคยเรียนในบทที่แล้วนะมาผสมผสานกันนะครับ คือเป้าของผมก็คือว่าผมจะกดปุ่มนะครับ เพื่อให้ LED built-in ที่ขา สิบสาม ดวงส้มๆ ตรงนี้นะครับ ติดนะครับผมเราทราบว่านะครับขา สิบสาม ของตัว MicroController ของเรานะครับ มี LED built-in อยู่ใช่ไหมครับ ตัวนี้นะครับนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้สวิตช์นะครับ เป็นตัวควบคุมนะครับ LED built-in ตรงนี้ นะครับผมนี่ตรงขา สิบสาม ตรงนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ ก็คือเบื้องต้นนะครับ ผมขออนุญาตลบส่วนที่ไม่จำเป็นออกไปก่อนนะครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะใช้วิธีคอมเมนต์ออกไปก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมกลัวว่าทุกท่านจะ งงนะครับ อ่านโค้ดงงนะครับ อันนี้ครับผมลบ สามบรรทัดนี้ไปก่อนนะครับ อ่ะ โอเค เมื่อเราต้องการที่จะแสดงผล output ที่ขา สิบสาม ถูกไหมครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องแจ้งมันด้วยนะครับว่ามีขา สิบสาม ที่เราต้องการใช้งานนะครับ คือ pin mode นะครับ pin mode นะครับ ขา สิบสาม นะครับ เราจะให้มันเป็น output นะครับผมเป็นแบบนี้ output แบบนี้นะครับผม แล้วก็ถ้ามีการกดสวิตช์นะครับนะครับ A เท่ากับหนึ่งเนี่ยก็เราก็จะให้ขา สิบสาม นะครับ แสดงผลนะครับ ก็ใช้คำสั่งอะไรนะครับ digital write ถูกไหมครับ ขับสัญญาณออก output ที่เป็นดิจิตอลเราจะใช้ digital write นะครับ ที่ขา สิบสาม นะครับ ผมให้เป็น high นะครับ ให้เป็น high นะครับ แต่ถ้าปล่อยมือจากสวิตช์นะครับ ปล่อยนิ้วจากสวิตช์นะครับ ผมก็จะให้ digital write เหมือนกันนะครับ แต่ครั้งนี้จะให้เป็น low แล้วกันนะครับ สิบสาม ก็จะเป็น low แบบนี้นะครับอ่า นะครับ โอเค เซฟนะครับ แล้วก็ทำการอัปโหลดขึ้นไปเลยนะครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะใช้เป็น Pull up นะครับ resistor ก็ได้นะครับ ก็จะมากลับคำสั่งตรงนี้ครับ if a เท่ากับ ศูนย์ แทนนะครับ โอเค อ่ะ เริ่มดูเลยนะครับ เห็นไหมครับ พอผมกดปุ๊บ ตัว LED built-in นะครับ ตรงขา สิบสาม ก็จะติดตามที่ผมต้องการนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการผสมผสานระหว่างการเรียนของบทนี้กับบทที่แล้วนะครับ เข้าไว้ด้วยกันนะครับ นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวว่ากันคลิปต่อไปเลยครับ ขอบคุณครับ